สวัสดีครับพี่น้องชาววาวที่รักและเคารพทุกท่านครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งวาว ที่เพิ่งจะเฮ็ดแล้วใหม่ๆกำลังจะเอามา test ครับ เป็นว่าวดุยๆ ขนาด2ศอกก็คือ100เซนครับ ครับมาเบิ่งครับรายละเอียดเป็นวาวลูกเครื่องครับ สวยงาม นะลูกเครื่องภาคกลางจุฬาภาคกลางกับว่าวดุยๆจันทบุรีครับต้องขอบคุณส่งต้นฉบับว่าวดุยๆจากอาจารย์ตั้มครับจันทบุรีครับ แล้วก็ขอบคุณครูยอดนะครับ ผู้สอนเฮ็ดว่าวจุฬาภาคกลางครับ การ เฮ็ดไม้การ ติด ซักนะครับ ติดดอกลูกปลาครับ ขอบคุณอาจารย์แฟมครับเครดิตไอการเฮ็ดประกับสนูนะครับ แบบ อาจารย์นิวสุโขทัยครับเพิ่นแนะนำมา นี่ครับอ่ะเฮาเบิ่งสเปคเนาะเอิกกลางเป็น ไม้ไผ่สีสุกครับ ปีกไม้ไผ่สีสุกสีสุกเบิดโตเลยครับ ใส่กระดาษสาติด ครับดอกลูกปลาครับ รายละเอียด ครับ ตัวนี้จะมีประกับข้อวาวเบิ้งครับมองปีกบน เขาสิมีประกับ นี่ครับ เป็นปอง ครับ เชือก ตัวรับ กระดาษ นะครับทุกจุดครับทุกจุดจนถึงท้ายเห็นบ่เป็นหูเห็นบ่ ครับสนูนี่เอาเฮ็ดเลนครับใบรัดของ ครับประกับ รายละเอียด ด้านหน้าก็จะมี ดอทซีดอท ใส่ผ้ากำมะหยี่ ครับเสือกนี่โยงยึดไว้นิดหน่อยครับ จริงๆมันแน่นบ่คักหลายแต่ว่าผมอยากยึดเพื่อที่จะให้เสือกตัวนี้มันซอย ปีกซอยกระดาษน้ำ ครับผม มื้อนี้ว่าสิเอา ถอดหางมันสิไหวบ่มันคือยังมันเบาหัวนี่ล่ะ ก็เลยบ่เสี่ยงปานใดเด้เดี๋ยวนี้บ่อยากเสี่ยงปานใด นี่ ใส่หางกัน บ่มีหางใส่หางกันถุงขยะครับตัดแล้วก็มาผูกต่อกัน ครับอ่ะมาเบิ่งตรงครับหม่องเขาเอิ้นซุ่งครับ ผูกซุ่งแบบ จุฬาภาคกลางครับ ซุ่งแบบจุฬาภาคกลาง อันนี้เป็นได้สายสิญจน์นะครับ เตรียมไว้ปัญหาวาวมันเอียง นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิเทสให้เบิ่งครับในคลิปหน้าครับฝากไว้ในเด้อ สำหรับดุยดุยลูกผสมตัวนี้ครับผม